สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ผมเป็น NJ Studio Official วันนี้คือเกม The Road Driver ตอนที่ 21 แล้ว วันนี้คือ ส่งเฉาก๊วยกัน ส่งเฉาก๊วยกันเลย วันนี้จะส่งเฉาก๊วย เฉาก๊วยอะไร เฉาก๊วย ชากังลาเว้ย วันนี้ ดูคันนี้แหละ นี่ไง นี่มีให้รอบๆ เนี่ย เดินอยู่เนี่ย จะไม่ได้ไปไหนวะ โอเค โอ้โห นี่ไง นี่ไง เนี่ย ส่งเฉาก๊วยไป โอ้ วันนี้จะส่งเฉาก๊วยนี้ไป ไปลุยทางออฟโรดกัน โอ้โหว้ยรถตู้ นี่ไงอ่ะ รถตู้รถตู้ นี่ไง ส่งของไปตั้งไกล ไปถึง นี่ไง เนี่ย โอ้โห คันนี้แหละ เนี่ย นี่ไงถึงแล้ว ถึงที่ส่งแล้ว นี่ไง นี่ไงอ่ะ เนี่ย เฮ้ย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  นี่ไง นี่ไง เฮ้ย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  โอเค จอดตรงนี้เลย จอดตรงนี้เลย ปิดแน่หมับเขาให้ โอเค โอเคเลย เฉาก๊วยขึ้นรถเลยเอาเฉาก๊วยขึ้นรถเลยโอเคไหม ช่วยยกช่วยกันยกช่วยกันยกช่วยกันยก
เบาๆเบาๆลูก
ช่วยกันยก เออ ช่วยกันยกเลย เฮ้ย เรียกเพื่อนมาช่วยยกก่อนเฮ้ยช่วยยกก่อนนะ นี่ไงกล่องเฉาก๊วย นี่ไง นี่ไง ลงดีๆนะนี่ก็เฉาก๊วย ยกไป2 5เอาไม่ใช่15ลังเลยโอ้โห นี่ไง ยกไป15ลัง โอเค นี่ไงงานเข้า โอเคเรียบร้อยแล้ว ส่งเฉาก๊วยเรียบเอาเฉาก๊วยขึ้นเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย นี่ไง นี่ไง เนี่ยถึงแล้ว นี่ไง โอ้ นี่ไงก็ถึงแล้ว เนี่ย นี่ไงไป สถานี ไปฝั่งปลา ใช่เลย ตอนนี้ 10:30แล้ว ก็จะถึงนี่แล้ว เนี่ย แล้ว อะไรเนี่ย ต้องไปตรวจน้ำหนักตรงด่านด้วยอ่ะ ตรวจน้ำหนักตรงด่าน ต้องตรวจน้ำหนักด้วย ใช่เลยตรวจน้ำหนักด้วยอ่ะ ตรวจน้ำหนักด้วยเนี่ยต้องใช่เลย นี่ไง เนี่ย นี่ไงอ่ะ แล้ว ด่านตรวจน้ำหนักอ่ะ เนี่ยไงด่านตรวจน้ำหนัก เอ้ย นี่ไงเฉาก๊วยชากังลาว ชื่อมันเรียกอ่ะ มันเรียกคำว่าเฉาก๊วยชากังลาวมันหมายถึงว่า เฉาก๊วย เนี่ย รถบรรทุกส่งเฉาก๊วยไป โอ้100 แพ็ค เปิดป้ายเลย นี่ไง มันก็ใกล้จะหมดแล้ว เนี่ย ตอนนี้น้ำมันด่านหน้าเลย นี่หรือเปล่าเออใช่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  เป็นผีเลย นี่ไง นี่ไงอ่ะ เนี่ยก็จะถึงแล้ว โอ้ นี่ไง ถึงด่านตรวจน้ำหนักแล้ว เนี่ย นี่ไง นี่ไงอ่ะ กวนอุ้ยสุดๆเลย ยาวไปไกลไกลเนี่ย
สันไส้นะขนมปังมันแตะ
นี่ไงย้ายตอนนี้เที่ยงตรงแล้ว โอ้โหตรวจน้ำหนักก่อนน่ะ โอเค น้ำหนักมัน ก็ เนี่ย น้ำหนักมันก็ เบา ใช่เลยน้ำหนักมันก็ ส่งไป15 ลังเฉาก๊วยมันน้ำหนัก200 กรัมไม่ใช่150 กรัม ใช่เลย เฉาก๊วยชากังลาวไง ภารกิจเฉาก๊วยชากังลาว ใช่เลย เอ้ยนั่นมัน ส่งไป ทางขึ้นเขา ทางขึ้นเขาแล้ว ยังไงอ่ะ โอ้ ก็ เนี่ย ด้วยเลย ไหน ไหน ครับแล้ว เฉาก๊วยชานมมากินแหละ เนี่ย เนี่ย ขับให้เบาๆ 40 โล อย่างนี้ ยังไงอ่ะ โล มีสองคนนะ สบาย 50เอ้ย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  เอ้ย เนี่ย ก็จะถึงนี่แล้ว เนี่ย นี่ไง ขับรถก็ครึ่งครึ่งกลางกลาง ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็ ส่งเฉาก๊วยไป นี่ไง เนี่ย เกิน ไป เร็ว ไปต่างจังหวัดมันโคตรไกล บ่ายโมงแล้ว ใช่ครับ โอ้ ไปไกลแล้วเว้ย ถึงแล้ว คนนึงว่าอืออย่างเดียวเลย100 โล ยังไงขับไป100 โลแล้ว นี่ไงอ่ะ ถึงประมาณบ่ายสอง บ่ายสอง ถึงบ่ายสองด้วยอ่ะถึง บ่ายสองกว่าจะถึงอ่ะ นี่ไง นี่ไงอ่ะ เนี่ย ไงรถตู้สีแดงอ่ะ เนี่ย นี่ไงอ่ะ โห โคตรไกลกว่านั้นน่ะ เนี่ย ข้ามแม่น้ำ ถึงรัฐนี้แหละเอ้ยถึงจังหวัดนี้แหละ นี่ไง เนี่ย โอ้โหถึงในเมืองแล้ว เอาเฉาก๊วยไปส่ง ที่นี่แหละ นี่ไงเฉาก๊วย เสร็จเรียบร้อย นี่ไง ถึงที่รับส่งนี่แหละ นี่ไง ถึงเรียบร้อย ในเวลา บ่ายสองครึ่ง ก็จะถึงแล้ว นี่ไง ได้เวลาเอาของลงแล้ว ของลง เอาเฉาก๊วยลง ประมาณ15 ลัง ประมาณนี้ ใส่ไว้ในนี้ แหละ เนี่ย นี่ไงอ่ะ อันนี้รถบรรทุกเพื่อน พ่วงของเพื่อนไงอ่ะ โอเค นี่ไง เรียบร้อยแล้ว นี่ไง นี่ไงอ่ะ เนี่ย โห โอเค แล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้แล้วคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย